น้องกินแบบมีความสุขมาก อันนี้จะเป็นปลาธรรมชาติเลยนะคะ จากแม่น้ำแม่กลองนะคะ แล้วกินเก่งมาก แป๊บเดียวหมด แหม่มเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน เผื่อเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงนะคะ มาช่วยแหม่ม เอ่อ เลี้ยงอาหาร เลี้ยงปลาได้นะคะ พี่นัทบอกว่าแหม่มมาอยู่ทุกวันนี่ปลาแบบ อ้วนเลย โอ้ยเยอะจริงๆอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เหมือนแบบเขาว่ายอยู่ในตู้ปลา ประมาณนี้เลยนะคะ ธุรกิจใหม่นะคะของแหม่มนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครอยากที่จะทำบุญนะคะ ให้อาหารปลานะคะ แต่ว่า ไม่ได้ เอ่อ ไปทำด้วยตัวเองนะคะ ก็มาสนับสนุนนะคะ มาซื้ออาหารปลาที่แหม่มนะ สามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะเอามาทำให้กับน้องนะคะ อ่า ปกติแหม่มก็ให้น้องทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเผื่อเพื่อนๆอยากสนับสนุนนะคะ นี่เลย สามสิบ บาทเท่านั้น ถุงใหญ่นะคะ แหม่มเคยซื้อถุงเล็กก็มี สิบ บาทอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราซื้อมาใหญ่แล้วก็ ขาย สามสิบ ก็แล้วกัน เนี่ยน้องกินเยอะมากนะคะทุกคน โอ้นี่จะหมดแล้วอะ